เตะซ้ายไปก่อนเลยวันเผด็จถีบไว้เพชรเจริญโชคแข้งซ้ายมาครับซ้ายอีกทีเอาเจอขวาโต้คืน
ไกลๆครับโอ้โหขยับจะเตะแล้วจิ้มขวาเลยตามด้วยหมัดซ้ายครับแม่ วันเผด็จนี่แหละครับจังหวะฉกฉวยโอกาสครับ ทำได้ดีเลยครับแต่ว่าเพชรเจริญโชคนี่ยังไม่ตกใจครับโดนเข้าไปนี่ยังนิ่งยังเฉย
ขยับขยับครับ วันเผด็จ เพชรเจริญโชคออกแข้งขวาวันเผด็จก็โต้คืนด้วยแข้งขวา แข้งขวาแข้งขวานี่ครับ จึกจึกจักจักเอาเจอแข้งขวามาครับ วงใน ตีเข่าขวาไปครับ
เอามัดมาดิเอา
พยายามป้ายหน้าขวางหน้าไว้แล้วครับ วันเผด็จ
นี่แหละครับลูกเก่าครับ ประชิดตัวนี่ขวางไว้ก่อนครับได้เปรียบครับ คู่ต่อสู้ตีไม่ได้หนักใจเลยครับเพชรเจริญโชค จับดีแต่ตีไม่ได้เพราะโดนขวางครับเอามาเล่นนอกแข้งซ้ายก่อนขวาไปติดบังครับเพชรเจริญโชคขยับจิ้มหมัดขวาจิ้มหมัดขวาทีนึงยังไม่แม่นนี่ครับพอจะจับในแล้ววันเผด็จขวางไว้เอาขวางไล่แขนกดไว้ตีได้ไหมเพชรเจริญโชคแม่ตีไม่ได้ครับเอกชุมพร ตีไม่ได้ทำไงดี
อ้าว ตีไม่ได้ก็ตื้อไปครับ พยายามเลื้อยไปครับ ออกมาวงนอกบ้างครับจะต่อยซ้ายครับแหมเจอแข้งสวนทางปืนมา แข้งซ้าย เพชรเจริญโชค วันเผด็จนี่ครับพอขยับปุ๊บแกออกซ้ายซ้ายหน้าดักไว้เลยครับ
ดูครับเล่นกันเป็นชุดๆวัดกันเป็นจังหวะเป็นจังหวะไปครับดูครับแหมตื่นเต้นหวาดเสียวเสียวไส้มีศอกด้วยเอาดูในเพชรเจริญโชค ขึ้นคอไม่ได้ครับเอาใส่จิกไปก่อนพยายามจะเด้งครับเนี่ยครับ ปอแปะปอแปะเพื่อให้แขนมันหลวมแขนมันหลุดจะได้สอดขึ้นคอได้แต่ว่าขึ้นยังไม่ได้
แข้งซ้ายคอยดักไว้ตลอดนะครับเจอแข้งขวาครับ เตะแล้วถีบนะครับกินเปล่าไป วงในแทงก่อนเลยครับแล้วก็โต้คืนด้วยซ้ายเอาแทงเข่าขวามาโต้คืนด้วยขวาครับตั้งกำแพงขวางแทงซ้าย ลมลันพันตูกันหน้าดูเลยครับคู่นี้ครับลากออกมา
ว่าไม่ยอมกันแล้วครับสภาพร่างกายอาวุธใกล้เคียงกันมากครับเอาอยู่ที่ชอบครับแข้งซ้ายนำไปก่อนครับเพชรเจริญโชค เปิดทางไปขยับจิ้มหมัดซ้ายโดนขวาสวนขึ้นครับขวาขึ้นไปแม่เตะลมแต่ว่าโดนสวนขึ้นมาเตะแขนครับคุณเอก
อ้าวโดนแข้งขวามาครับ เตะเข้าเต็มๆเลยนะครับแต่จังหวะคืนนี่โดนปลายปลายเท้าครับเพชรเจริญโชค
เอา
พยายามเด้งขวาครับวงในบิดบิดเทเท
ล็อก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 โอ้โห
อ้าวเททิ้งลงไปจนได้นะครับเพชรเจริญโชค
สำเร็จสำเร็จเอาจนได้ครับแม่พยายามมานานเวลายังมีครับห้าวินาทีขวางแล้วเสียบเอา เอาเสียบได้ไปไปแบบนี้ได้เฮโอ้โห นี่แหละครับความพยายามครับมาได้ในช่วงปลายแต่ว่าแหมมันช้าไปหน่อยเดี๋ยวพักแป๊บเดียวครับยกหน้านี่น่าลุ้นแล้วก็มันกว่านี้วันเผด็จนี่ต้องต้องหาวิธีหยุดทางด้านของเพชรเจริญโชคให้ได้ครับว่าปลายยกที่แล้วนี่แรงเหลือเกินเอาลุยแหลกลุยต่อลุยไม่หยุดครับเพชรเจริญโชค
อ้าวตีขวาไปครับเสียบขวายัดขึ้นมา ในต่อในครับพยายามลูดพยายามกระชากลงมาครับ เพชรเจริญโชค นี่ครับต่อยซ้ายลำตัวครับแต่ว่ามีศอกคอยดักไว้เหมือนกันนะครับวันเผด็จ
จังหวะนี้วันเผด็จพยายามไล่แขนกดแขนแต่ว่าเพชรเจริญโชคไม่สนครับเอาโอ้โหเกือบเสียหายครับนิดเดียวครับจังหวะเมื่อกี้นี่ใครพลาดนี่โดนเลยครับ เอาลุยต่อครับเพชรเจริญโชคแข่งเปิดทางจับนายเสียบเสียบได้ไหมแม่วันเผด็จไม่รอครับไม่แต่งตัวไม่ห่วงรอเสียบไปก่อนมีจังหวะเสียบเลย
พยายามโหมบุกหนักเลยนะครับเกมของ เพชรเจริญโชคครับ วันเผด็จเองก็เถียงทุกดอกเหมือนกันเอาแข้งขวาโต้คืนด้วยแข้ง
โอ้ เอาดิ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 
ศอกมาครับศอกงัดมาครับแทงีเข่าซ้ายตั้งกำแพงเอาไว้ตั้งกำแพงเอาไว้ครับต้องแยกก่อน
ย ยัดตัวดิ เสียบ แม่พยายามจะช่วงชิงจังหวะสุดท้ายครับให้กรรมการเห็นเฉพาะจังหวะแทงคาแทงแล้วให้กรรมการได้ดูแล้วครับว่าเนี่ยครับเตะแล้วพับผมทำได้กรรมการเห็นไหมให้คะแนนผมหน่อยอะไรประมาณนั้นแหละครับเอานี่แหละครับสถานการณ์มันเบียบมันบีบซ้ายไป
อ้าวแหมหลุดครับขวาแทงเข่าขวาครับโยนไปเลยครับเข่า แทงซ้ายตีเข่าขวาขึ้นมา โอ้บรรยากาศอื้ออึงเลยนะครับในเวทีครับ แข้งขวาเตะจอโต้คืนด้วยขวาครับพยายามคืนไปทันทีทันควันเพชรเจริญโชคแข้งขวาเตะจอไปวันเผด็จ จะต่อยหมัดครับเจอแข้งซ้าย จะออกยังไม่ออกครับยังไว้ก่อนอ้าวต่างคนต่างเตะแล้วหลุดครับ
โอ้ วืดวาดวืดวาดแล้วครับแม่พอมาถึงตรงนี้ครับ ต่างคนต่างระมัดระวังตัวเพราะว่ากลัวจะเพียงพล้ำเอาดูครับมาไม่ยอมกันครับ วันเผด็จแทงคาไว้แล้วครับทางด้านของเพชรเจริญโชคก็ไม่ยอมหาจังหวะคาคืน เจ้าคาครับไม่รู้ว่ากรรมการมองใครแหละเพราะว่าคาเหมือนกันเอาดูในล็อกแล้วตีพยายามจะหักพยายามจะเทพยายามจะบิดแต่ว่าแหมไม่มีจังหวะทำไม่ได้กรรมการต้องเบรกแยกออกมา อ่ะสืบต่อเพชรเจริญโชคจะบีบเกมครับนี่ครับซ้ายเตะไม่เข้าวันเผด็จเองก็เบรกติดบังเหมือนกัน ใกล้ๆโยกจ้องซ้ายมาครับเพชรเจริญโชคขวาอีกทีครับเอาโต้ขึ้นอ้าวเสียหลักล้มแบบนี้ก็เสียหายสิครับ
เอาละครับสถานการณ์ก็ถือว่ายังใกล้เคียงกันอยู่นะครับคู่นี้ชิงกันออกแล้วครับเดินขยับเข้าหาเหมือนกันวันเผด็จ
ขวาดิเอาเอาเอา
แหมพอไปเสียหลักล้มเสียหายก็ต้องเล่นเอาคืนเลยครับ
เพชร
อืม
วันเผด็จ เตะไม่เตะครับเตะไม่เตะดูสายตาแกล่อหลอกเหลือเกินครับเพชรเจริญโชค
ยึกยัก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 ปั้งเข้าไปติดบัง
โยนแข้งขวาไปครับ
ดูครับปลายยก ช็อตสุดท้ายใครดีช็อตสุดท้ายขอหน่อยนี่ไงเตะไปหน่อยหนึ่งพร้อมเสียงระฆังพักแป๊บเดียวอีกสามนาทีที่เหลือนี่บอกไว้เลยว่าเดือดครับอย่าเพิ่งเลื่อนอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนเดี๋ยวกลับมากันหมดแอดมินไก่บอกว่าสี่ช่วงตัวครับเอาดอเด็กแปลว่าอะไรไม่รู้นะไปดูกันเอาเองเอาเอาขวาไม่ได้เอาสี่ช่วงตัวกูก็เตะแม่งสี่ข้างเลยเหมือนกันน้ำเงินมาดิมาดิ
เอาเลย ยกยกสุดท้ายนี้ออกมาเล่นเกมแล้วนะครับทั้งแข้งขวาทั้งหมัด
เออ
เพชรเจริญโชคไหนก็ต้องกดเอาไว้แทงโต้เหมือนกันนะครับไม่ยอม ดูนะครับเกมการชกนี่อะไรยังเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับมวยคู่นี้
ขวาไปเอาคุณเอกอย่าอึ้งอย่าทึ่งอย่าเสียวอย่างเดียวภาคด้วยเร็ว
<laughs> อ้าววงในครับแทงมาตีคืน ดันเข้าเชือกครับ
โอ้โหปั่นป่วนไปแล้ว
โอ้แล้วดูครับ แกคาไว้ครับจังหวะแทงของ วันเผด็จ
บรรยากาศนี่ถือว่าปั่นป่วนอีกแล้วนะคู่นี้เอาโอ้โห
เอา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 ดิเอาดิไม่ยอมเหมือนกันเอา
แลกแลกกันแบบนี้
มาดิเอา
คุณทีผมที่เอาแล้วครับ
เอ อบางลีพูดพอไปมันต้องบอกว่ามึงทีกูท
แลก แลกกัน แลกีกันไม่มีใครยอมใครเลยแล้วครับสถานการณ์นี่ถือว่าใกล้เคียงเลยครับ
จะยอมกันได้ยังไงล่ะครับมา ขยับเบียดวันเผด็จ โยครับเตะลากแม่จะขยับขึ้นบนแต่มันลื่นไปนิดนึงไปโดนสีตรงรีเจนซี่พอดี เอาขยับบีบเข้ามายังไงครับเพชรเจริญโชคซ้ายเตะเสยขึ้นไปได้ไปปลายตีน จะคืนได้ไหมวันเผด็จหนึ่งสองโอ้โห แม่คืนน่ากลัวดีเหลือเกิน
แต่ว่าพอหลุดพอหลวมนี่ก็โดนเพชรเจริญโชคนี่บวกเอาโอ้โหต่อยมาสับศอก
อ้าว โอ้โห
ดอกนี้นี่สวยนะครับเอาแล้วครับสถานการณ์ มั่นใจทั้งคู่อีกแล้วหรือเปล่าพอแล้วทั้งคู่อีกแล้วนะครับผู้สนับสนุนทั้งสองฝั่ง
โอ้ ชกกันแบบนี้ไม่สงสารกรรมการเลย เนี่ยมวยต่อยแบบนี้เนี่ยตัดสินออกไหนแฟนมวยก็บ่นแน่ๆแหละบังลีเพราะว่ามันมันอยู่ที่มุมมองนะตรงนี้นะ หรือบังลีมองยังไง
โอ้ไปได้ ไปได้ศอกเมื่อสักครู่นี่ทีมงานบอกพอเลยนะครับฝั่งมุมน้ำเงิน
เออ อ่า bye bye ลาก่อนเลยอีกหนึ่งนาทีเอาดูดิ หนึ่งนาทีเอา สักหน่อย ไม่จะ นักมวยเดินเข้าไปก็กลัวจะพลาดไง แล้วมันจะแก้ยังไงเนี่ยเอาเสี่ยโบ๊ทก็ย้ำนักย้ำหนาว่า ออกแต่นี่เขาพยายามออกยังลีนะดูนี่อ้าวอ้าวไม่ได้เต้นนะอย่างงี้อ้าวโอ้โห ว่ายิ่งกว่าเสียหายนี่อะไรหายมึงเลย
โอ้โห ก็เรียกว่าจะออกแข้งแทงเข่าแลกกันนะครับ
เจอแบบนี้ดิ
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ในช่วงโค้งสุดท้ายนี่ยังออกอาวุธแลกกันอยู่แล้วครับแต่ว่า
โอ้โห โอ้โห
เหลืออีกไม่ถึงสามสิบวินี่กองเชียร์นี่บอกพอแล้วด้วยกันทั้งคู่ครับ
ถ้ามีคนชนะคุณเองนึกภาพสิ น่าจะเป็นเหตุการณ์เมื่อกี้นี่หรือเปล่าช็อตเมื่อกี้หรือเปล่าที่เป็นตัวตัดสินน่ะ เออคุณเอกก็ยังนึกยังนึกไม่ออกว่าตอนนี้หน้าซีดไปแล้วไม่รู้อยู่ฝั่งไหนอะตอนเนี้ย <laughs> ยังไงคุณเอกสักอย่าง
อ่า นับถอยหลังแล้วนะครับเดี๋ยวดูครับแม่
<laughs>
เป็นเรื่องหรือเปล่าครับช็อตนั้นครับ
โอ้โหในมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า แอดไลน์นะครับมา เอ็ม ดี เจ็ดแปดเก้านี่ปั่นป่วนไปหมดแล้วครับเสียงแตกด้วย
เอาละครับเดี๋ยวดูกรรมการ เดินเก็บใบคะแนนแล้วนะครับสามท่านธีรวุฒิศรีละคร ใบคะแนนแรกอยู่ในมือแล้วนะครับ ใบคะแนนที่สอง ใบคะแนนสุดท้ายนะครับหันไปทางไหนนะครับ ฝ่ายน้ำเงินแล้วครับโอ้โห วันเผด็จออโต้มวยไทยนะครับเบียดเอาชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเร้าใจเลยครับภาคสองนี่น่าจะเกิดขึ้นแน่แล้วครับมวยคู่นี้